สวัสดีค่ะทุกคนแมวเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะแมวกับครอบครัวนะคะ กับสามีแล้วก็กับลูกชายนะคะ มาดูหนังกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเอ่อหนังวันนี้เรามาดูเรื่องอวตารกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกับหนุ่มๆกันค่ะ นู่นอยู่กันตรงนู้นนะคะ มาแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือที่นี่เรียกว่าดัมทัวร์นะคะ ทุกคน และนี่คือโรงหนังของเรานะคะ โรงหนังเมืองฮัมบวร์กค่ะ ตึกที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ คือตึกคาสิโนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตึกเบ้อเร่อเลยค่ะ
Hallo.
เอส พา พา
Da vorne ist Demo.
คนโตนะคะ แล้วก็คนกลางนะคะ ให้
Von da gekommen, nach da gelaufen. Hier
อืมนี่นะคะ คือโรงหนังเมืองฮัมบวร์กนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ซีนีแม็ก นี่นะคะ นี่คือด้านในโรงหนังนะคะ ทุกคน เราซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีสองสามชั้นนะคะ
Simon. Wo ist Simon?
นี่นะคะ เอ่อ เราดู สามดี กันนะคะทุกคน นี่นะคะ สี่ชั่วโมงค่ะทุกคน และค่ะสุดท้าย
Drei Stunden fünfzehn Minuten.
เดี๋ยวเรามาซื้อ เอ่อ ของกินกันก่อนนะคะทุกคน คนเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็มาซื้อป๊อปคอร์นนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่คือเมนูที่เราจะสามารถซื้อได้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ แมวเอาตัวนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ได้ทั้งป๊อปคอร์นแล้วก็ได้ทั้งมันนะคะ ชิปนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปในโรงหนังนะคะ เราคง เอ่อ คงคุยกันไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวแมวก็ เอ่อ จะเข้าไปในโรงหนังนะคะ ทุกคน
Ja.
ตอนนี้กำลังหาเมนูอยู่นะ
Hier sind zwei und zwei.
คะ
Zwei Getränke. Eine, hier ist aber eine große Popcorn, Meo. Hier ist eine große Popcorn und eine kleine Nacho.
ฮะ ยะ อื ม
Willst du denn so eine große?
ฮัลโหล ดีปะสองคนนั้นนะคะ เดินตามหลังมานะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะซื้อด้านหน้านี่นะคะ ทุกคน
Alle Cola klein bitte auch für Kinder.
นี่คือแก้วใหญ่นะ
Ich verstehe es nicht.
คะทุกคน
Wieso nimmst du jetzt den Gutschein? Was? Weil wir Ja, das ist die Frage. Ja, frag doch, ob du das tauschen. Können wir das noch tauschen? Ja, dann nehmen wir das Menü. Ja, danke. Es bleibt alles, wie es ist.
Da kommt nur noch was dazu dann.
Ja.
Dann ist das jetzt auch?
Nee.
นี่คือป๊อปคอร์นของเรานะคะ ถั่วโถใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีชิปนะคะ มันทอด แล้วก็เดี๋ยวเราเติมโค้กอีกสองอันนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ นี่นะคะ เราต้องมาเติมโค้กเองนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะมีเครื่องเติมเติมโค้กให้นะ
Wenn das umkippt da drin, darf man nicht gut gucken. So, haben wir es reingestellt. Jetzt nehme ich mal zuerst, okay? Wenig Kalorien? Ja, nee, ich habe es schon gesehen. Null Zucker. Jetzt kannst du noch auswählen.
Jetzt kann ich sogar noch hier, habe ich Cola und Orange.
Deutsche Technik
Muss ich jetzt ja, oder? Ich guck die ganze Zeit muss ich
เอ อ
zweitausend circa, zweitausendzweihundert. Das nachfüllen kann.
Das ist geil,
Eigentlich. Ich hatte gefragt und sagte eigentlich nicht.
Ja, so breit, hundertdreißig Zoll. Oder wie breit das ist?
Oder minimal.
Und wie,
Maximal.
und er muss, er steht wie weit von der Wand?
คนละอันนะ
Ja, er muss wie weit von der Wand wegstehen, damit er das kann?
คะ
Ich, das musst du alles gucken.
Ja, fünf Millimeter oder so. Danke.
Stellst du so hin?
Ja, du wolltest nur die Hälfte bekommen.
นี่นะคะ แก้วเบ้อเร่อเลยนะคะ ทุกคนดูนะ
Die Hälfte bekommen. Reihe K.
นี่นะคะ ด้านหลังก็นี่ค่ะ
dreizehn siebzehn.
แต่ละคนก็มีในมือหมดนะคะ แต่ละคนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงหนังแล้วนะ So ทุกคนคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูหนังแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าออกมาแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะ ว่าหนังเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอ้หนังก็สามชั่วโมงกว่านะคะ คือก็สนุกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ คนยังเยอะอยู่เลยนะคะ ตอนนี้กลับบ้านแล้ว ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
Bye bye.
ฮะ <laughs> ตอนนี้กลับบ้านแล้วนะคะ
Der war.
ก็ลากันเรียบร้อยค่ะ
Danke für die Einladung.
ดูพระจันทร์นะคะ พระจันทร์ทรงกลดนะ ว้าว เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเขาเดินกันข้างหน้านะคะ ลูกชายไปส่งบ้านนะคะ ทุกคน เออ ส่งแค่ที่สถานีรถไฟ ที่เราจอดรถไว้นะคะ So ฝันดีค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝาก follow ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน
Nicht genügend, ne? In der Stadt. Natürlich nicht.
Nee, aber es sollte immer so sein, dass man mit der, mit der Bahn oder mit dem Bus kommt. Also dahin wird es auf jeden Fall gehen. Ach nee, gar nicht wahr. Du darfst auch mit Elektroautos da parken, umsonst.